6 เหตุผลที่สมควรยกให้พรรคก้าวไกลและทิมพิธาได้เป็นผู้นำประเทศในการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยในปี 2566 ที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนทั่วโลกมาแล้วดังนี้ 1. ได้คนรุ่นใหม่ไฟแรงเข้ามาบริหารประเทศ เพราะจะเป็นนายกที่มีอายุน้อยที่สุด ที่จะนำการเปลี่ยนแปลงจากคนรุ่นใหม่มาแทนคนรุ่นเก่าๆที่ทำมากันหลายปี ข้อที่ 2 เป็นพรรคการเมืองที่มีแต่คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารกันเอง ดูแลกันเอง ซึ่งไม่มีกลุ่มอิทธิพลใดๆ หรือผู้มีบารมีใดๆ มาหนุนหลังพรรคการเมืองนี้ ซึ่งที่ผ่านๆมาหลายๆพรรคการเมืองก็จะมีผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีบารมีเก่าแก่อยู่ในพรรคที่คอยกำหนดและชี้ชะตาพรรคอยู่ ทำให้พรรคการเมืองนั้นไม่มีอิสระเท่าที่ควร มันจึงเป็นการแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของพรรคการเมืองนี้ ซึ่งเขามีแต่คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารพรรคดูแลกัน และต่อสู้กันมาตามแนวทางของคนรุ่นใหม่นั้น ข้อ 3 ทำให้พวกงูเห่าสูญพันธุ์ จะเห็นได้ว่าหลายๆปีที่ผ่านมา มีพวกงูเห่าย้ายพรรคเพราะไม่เคารพกติกาพรรคบ้าง หรือถูกพรรคการเมืองขับออกจากพรรคบ้าง แต่พวกเขาก็ยังไปอยู่ที่ใหม่ และก็ยังไปแจ้งเกิดในที่พักแห่งใหม่ได้อยู่ ซึ่งเป็นอย่างนี้เรื่อยๆมาหลายยุคหลายสมัย แต่ครั้งนี้พวกเขาทำให้พวกงูเห่าสูญพันธุ์ หรือเกือบจะสูญพันธุ์ก็ว่าได้เลย ข้อ 4 ทำให้พวกสสเก่าแก่ที่อยู่ในพรรคมาหลายยุคหลายสมัย บางครั้งก็ไม่มีผลงาน เป็นสสมาแทบจะทุกสมัยก็ว่าได้ มาคราวนี้จะบอกว่าสูญพันธุ์ก็ไม่ผิด เพราะมีหลายพื้นที่มีหลายคนสอบตกกันจนแทบจะบอกว่าสูญพันธุ์ก็ว่าได้ ข้อที่ 5 ถึงเวลาของคนรุ่นใหม่แล้ว เพราะโลกใบนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก ถ้าทำอะไรชักช้าบางอย่างบางครั้งก็อาจจะไม่ทันการทันเวลา ดังนั้นมันจึงควรจะเป็นเวลาของคนรุ่นใหม่ได้แล้ว ที่พวกเขาจะได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ได้แสดงความสามารถของพวกเขา เพราะพวกเขานั้น ก็ต่อสู้กันมาและถูกกดดันมานาน ถูกกำจัดสิทธิ การแสดงออกมานานจากการบริหารการเมืองแบบเก่าๆ ดังนั้น จึงคิดว่าเป็นเวลาของคนรุ่นใหม่แล้วที่เขาจะได้แสดงความสามารถได้แสดงศักยภาพของเขาให้คนรุ่นเก่าๆได้เห็นบ้าง ข้อที่ 6 ปรากฏการณ์พลังศรัทธาของประชาชนทั่วประเทศ จะเห็นได้ว่าคราวนี้ ศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพรรคที่ยังก่อเกิดมาไม่นาน แต่สามารถเจาะพื้นที่ได้ทุกภาค หรือเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย ซึ่งพลังศรัทธาของประชาชนในครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นการเจาะ และวางตำแหน่งสสได้ในทุกพื้นที่ของทุกภาคในประเทศไทย โดยเฉพาะ ตำแหน่งสำคัญคือกรุงเทพมหานคร เขาสามารถ กวาดที่นั่งสสได้เกือบทุกเขต จาก 33 เขต ได้มาถึง 32 เขต ซึ่งเป็นการ เรียกพลังศรัทธาของประชาชนออกมาต่อพรรคการเมืองพรรคนี้ ดังนั้นจึงเป็นพรรคการเมืองที่เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ประชาชนมีพลังศรัทธาให้กับพลังคนรุ่นใหม่ในคราวนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ